ในงาน Assembly เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ คำสั่งที่ใช้ในการ ประกอบเนี่ยมันจะมีอยู่ด้วยกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 อันตรงนี้นะครับ อยู่ตรง 8 อันตรงนี้ เดี๋ยวให้เรา คลิกคำสั่งอันแรกนะครับ Fastener Mate นะครับ แล้วพอคลิกซ้าย1ครั้งเนี่ยมันจะถามว่าจะเมทอะไรบ้างนะครับ ให้เราหมุนมาปุ๊บ หาผิวชิ้นงานด้านล่างของโมเดลตรงนี้ สังเกตนะครับตัวจุด ที่มีแกนน้ำเงินนะครับแดงเขียวเนี่ยจะอยู่ตรงกลางของฐานด้านล่าง จากนั้นคลิกซ้าย1ครั้ง นะครับ แล้วหมุนโมเดลฟืบกลับมา มาดูตรงจุด center ตรงนี้นะครับ ให้ขึ้นแบบนี้ให้เราเมาส์มาวางตรงนี้นะครับ จากนั้นคลิกซ้าย1ครั้ง เขาจะเลื่อนโมเดลนะครับ เดี๋ยวผมเอาตรงนี้ออกไปนิดนึง เขาจะเลื่อนโมเดลนะครับที่ ฐานล่างเมื่อกี้มาตรงที่จุด Origin พอดีเดะเลย จากนั้นคลิกคำสั่งโอเค เสร็จแล้วทดลองนะครับ คลิกปิดไป แล้ว ลองเอาเมาส์นะครับถ้าเป็นชิ้นเนี้ยเราคลิกซ้ายที่ชิ้นงานเนี่ยมันจะมี คำสั่ง เลื่อนนะครับ คำสั่งเลื่อนโมเดลได้นะตรงเนี้ยเราสามารถ เลื่อนโมเดลซ้ายไปซ้ายไปขวาอะไรพวกนี้ได้นะครับ ทดลองนะครับอย่างเงี้ย เลื่อนไปได้ เนาะหรือคลิกซ้ายค้างไว้นะครับที่ฝาด้านบนมันก็จะเลื่อนได้นะครับแต่มันจะช้านิดนึง โอเคนะครับชิ้นพวกนี้เลื่อนได้หมดเลยนะครับ โอเคไหมก็คือคลิกซ้ายค้างนะครับ แต่ว่าชิ้นนี้นะครับที่เราทำการประกอบไปแล้วลองคลิกซ้ายค้างแล้ว ลากดู มันจะไม่ไปแล้วนะครับเพราะว่าเรา ยึด ติดเรียบร้อยแล้วนะครับกับจุด Origin นั่นเอง ต่อมานะครับเราก็จะ ประกอบนะครับฝาด้านบนเข้ากับ ตัวฐานล่างนะครับ เหมือนเดิมเลยใช้คำสั่ง Fastener Mate นะครับ แต่ว่าทีเนี้ยให้เราเลือกนะครับ จุดนี้ เอาเมาส์นะครับมาชี้ที่ขอบ วงกลมอันนี้นะครับ จะเห็นว่าตัวแกนเนี่ยมันไปอยู่ตรงกลางวงกลมพอดีเนาะ จากนั้นคลิกซ้ายนะครับ1ครั้ง แล้วซูมเอาออกมาหมุนโมเดลนิดนึงนะครับ แล้วก็ให้ซูมไปหาวงกลมอันนี้นะครับ เหมือนเดิมเลือกที่ขอบวงกลมนะครับ เวลาที่โปรแกรมคิดเนี่ยก็คือเราเลือกตรงกลางขอบวงกลมเนาะ จะเห็นว่าตัวแกนอ้างอิงมันไปอยู่ตรงนั้นนะครับ จากนั้นคลิกซ้าย1ครั้ง เขาจะวิ่งมารวมศูนย์กัน นะครับ เรียบร้อยเลย เสร็จแล้วคลิกโอเค แล้วลองหมุนโมเดลนิดนึงนะครับ จะเห็นว่าโอ้พอดีกันเดะเลยนะครับ จากนั้นเดี๋ยวให้เรา ทำการเมทหลอดนะครับ ทำตามผมได้เลยเนาะ คลิกเหมือนเดิมนะครับ Faceted Mate เสร็จแล้วมา คลิกนะครับที่ขอบวงกลมอันนี้ ซูมนะครับ ขอบวงกลมอันนี้ ปึ๊บ1ครั้งนะครับ แล้วก็ สังเกตโมเดลนะ ดูด้านนี้นะครับ ด้านที่เราซ้อร่องไว้ เราจะเอา หลอดเนี่ยนะครับ มานี่เลย ให้เราซูมไปแบบนี้เลยนะครับ แล้ว เนี่ยมาเลือกที่เส้นนี้นะครับ อาจจะเห็นว่า ตัวแกนอ้างอิงเนี่ยมันเลื่อนไปอยู่ตรงกลางพอดีเดะนะครับ แบบนี้นะ ถ้าอย่างเงี้ย ไม่ได้นะครับ เวลาประกอบกันมันก็จะมาอยู่ตรงนี้แต่ถ้าแบบนี้นะครับ เขาจะไปอยู่ตรงกลางกันเป๊ะเลย จากนั้นคลิกซ้าย1ครั้ง เขาจะ เมทหลอดนะครับ หรือ ประกอบหลอดมาที่ จุดศูนย์กลางนะครับ เมื่อกี้ที่เราเลือกตรง เป๊ะเลย จากนั้นคลิกโอเค แบบนี้นะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ฝั่งนี้ ให้เราหมุนโมเดลนิดหนึ่ง ให้เราทำการ Copy หลอดนะครับ โดยคลิก นี่อยู่ในคำสั่งประกอบนะ เราปิดไปก่อนนะครับ แล้วคลิกที่โมเดล กด Ctrl C นะครับ แล้วก็ Ctrl V จะมีโมเดลเพิ่มมา แล้วก็คลิกซ้ายค้างนะครับ เลื่อนมานิดนึง จากนั้นคลิกคำสั่ง Mate เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ เลือกขอบด้านนอกของ ตรงนี้นะครับ ของหลอดสีแดง ปึ๊บ คลิกซ้าย จากนั้นหมุนโมเดลนะครับ เราจะประกอบตรงนี้ไว้ตรงกลางกัน ก็ซูมเข้าไป ให้ได้เส้นนี้นะครับ จากนั้นคลิกซ้าย ก็จะประกอบ ออกมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็คลิกโอเค เรียบร้อยนะครับ มี2หลอดแล้ว จากนั้นให้เราคลิกคำสั่งนะครับ เป็น Revolve Mate นะครับ คลิกเลือกคำสั่ง Revolve Mate ไป Revolve Mate นะครับ ให้เราคลิก เลือกขอบอันแรกนะครับเลือกเหมือนเดิมเลยเลือกขอบตรงนี้ 1 ครั้งนะครับ แล้ว เรา จะใช้โมเดล ข้องออันนี้นะครับ ข้องออันนี้ โดยที่เราจะเลือกนะครับเดี๋ยวผมหมุนนิดนึงก่อน คือมันอยู่ไกลไปนะครับเดี๋ยวโอเคปิด เราบอกว่าเราจะใช้โมเดลนี้นะครับเราคลิกซ้ายค้างที่โมเดลแล้วก็ลากไปอย่างนี้ก็ได้โอเค ฟืบมาอยู่ตรงนี้ จากนั้น คลิกซ้าย1ครั้งนะครับมันจะมีหมุน พวกนี้หมุนได้หมดเลยนะครับหมุนตามแกน หมุนคว่ำลง นะครับหรือจะหมุนแบบนี้ เพื่อมันให้มันง่ายต่อการประกอบนะครับ ก็ได้ นะฮะ คลิกที่โมเดลนะครับคลิกซ้ายเสร็จแล้วเนี่ยเราลองจับเขาหมุนดู สิ่งที่ง่ายก็คือให้เราหมุนประมาณนี้นะครับ ให้เราหมุนประมาณนี้เพราะเดี๋ยวเราจะเอาข้องอตัวนี้เสียบลงไปในหลอด นะครับต่อมา คลิกคำสั่ง Revolve Mate เสร็จแล้วนะครับคลิกขอบวงกลมสีแดงปึ๊บ1ครั้ง แล้วเราหมุนโมเดลหา เหมือนเดิมเลยนะครับเอาขอบนี้ สังเกตนะครับสังเกตว่า ผมจะเลือกตรงกลาง คลิกซ้าย1ครั้ง มันจะ วิ่งเข้าไปนะครับที่ หลอดเราประกบกันเรียบร้อยเลย จากนั้นคลิก โอเค อันนี้ปิดไปนะครับ ทดลอง คลิกซ้ายค้างตรงนี้แล้วลองหมุนดู จะเห็นว่าโมเดลของเราหมุนได้ถูกไหมเพราะเราเลือกเป็นแบบ Revolve นะครับก็คือหมุนได้นี่ จากนั้นให้เราใช้คำสั่ง Parallel Mate นะครับ คลิกซ้าย1ครั้ง เสร็จแล้ว มาคลิกที่ ผิวของ ข้องอนะครับทางด้านนี้ หรือจริงๆเนี่ยคลิกตรงผิวนี้ก็ได้นะครับปึ๊บ ตรงกลางเหมือนเดิมเลยนะครับจุดที่เขาเลือกก็คือจุดตรงกลาง เสร็จแล้วมาคลิกที่ ตรงกลางของด้านนี้นะครับคลิกซ้าย1ครั้ง กดโซนะครับกดโซ แล้วคลิกโอเค ก็คือ parallel นะครับ มันจะหันด้านนี้กับด้านนี้อยู่ในแนวเดียวกัน ทีนี้เราจะหมุนไม่ได้แล้ว เพราะเรา fix แล้วนะครับจากหมุนเมื่อกี้เราบอกให้มัน หันหน้าไปทางด้านนี้นะครับ อยู่ใน ระนาบเดียวกัน จากนั้น เราจะประกอบหลอดสีเขียวนะครับ เสียบเข้ามาตรง ข้องออันนี้ ก็ Fastened Mate นะครับ เลือกขอบของวงกลมสีเขียว Center ตึ๊บ จากนั้นเหมือนเดิมนะครับ ซูมเข้าไปหาไอตัวแท่นที่เราดีไซน์ไว้ ให้มันขึ้นสัญลักษณ์ตรงกลางเนาะ คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง จากนั้นคลิกโอเค เปลี่ยนมุมมองเป็น Isometric นะครับก็จะได้แบบนี้ ก็เดี๋ยวต่อนะครับ ก็ปิดไป เสร็จแล้วฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ ให้เราเอาข้องออันนี้นะครับ คลิกซ้ายค้างไว้ แล้วลากขึ้นมาแบบนี้ เดี๋ยวเราจะประกบ ลงไปที่หลอดสีแดงเช่นกันนะครับ คลิก Fastened Mate นะครับ แล้วก็คลิกซ้ายขอบตรงนี้ จากนั้นนะครับ อย่าไปเอาด้านนี้มานะ ด้านนี้ที่เอาไว้ ยึดกับตัวแผ่นอะคริลิกนะครับ ไม่เอา เอาแค่เอาด้านนี้นะครับ เอาขอบด้านนี้ ตรงนี้นะครับ คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง แล้วซูมเอาออกมา อย่างเนี้ยนะครับ เขาสลับผิดด้านเนาะ เราก็กด flip นะครับ ลองกด flip ดู โอเค หมุนไปถูกด้านแล้ว ถ้าเรากด reorient นะครับ secondary axis ตัวเนี้ย มันก็จะเกิดอะไรขึ้น ก็ลองคลิกดูนะครับ อ๋อ มันจะหมุน รอบแกน Z เนาะ มันจะหมุนรอบแกน Z สังเกตแกน Z มันจะชี้ขึ้น นะครับ แกน Y ไปฝั่งนู้น แกน X มาฝั่งนี้ อย่างเงี้ย นะครับ ก็เดี๋ยวเราให้เราหมุนออกห่างจากแกนนี้นะครับ จากนั้นคลิกโอเค เสร็จแล้วเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวให้เรา คลิกคำสั่ง parallel mate เลือกก็คือเลือกด้านนี้ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นเลือกด้านนี้แทน ตึ๊บ โซ อ๋อโอเคนะครับ ผมดันเลือกเป็น Fastened Mate ในกรณีที่ mate ผิดนะครับ จริงๆ mate ตรงนี้ต้องเป็น revolve เห็นไหม แล้วผมไม่ได้เลือกนะ ผมเลือก Fastened Mate ก็คือคลิกนะครับ ขวาเลือก edit บอก Fastened Mate ไม่ใช่นะครับ เป็น revolve จากนั้นคลิกโอเค แล้วถึงมาใช้คำสั่ง parallel mate ตรงนี้ โดยที่เลือกตรงนี้นะครับเป็นด้าน ซึบ1 2 กด solve นะครับ มันจะตั้งฉากกันพอดีเลย นะครับ เพราะเราให้มันอยู่ในแนวเดียวกันแบบนี้ จากนั้นคลิกโอเค เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ตรงข้องอตรงนี้นะครับ 2 อันนี้ก็คือจะตั้งฉากกัน 90 องศาด้วย เสร็จแล้วให้เราคลิกซ้าย 1 ครั้งเลือกหลอดสีเขียวกด Ctrl C แล้วก็ Ctrl V นะครับ Copy ออกมาเนาะ จากนั้นย้ายหลอดสีเขียวมาไว้ฝั่งนี้ เหมือนเดิมนะครับใช้ Faceted Mate แล้วก็เมทที่ขอบนี้ กับข้างในนะครับตัวแท่น ซูมเข้าไปหาเส้นนี้นะครับ จากนั้นคลิก ซ้าย 1 ครั้ง โอเคแล้วกดโอเคนะครับ มันจะเป็นแบบนี้ ต่อมานะครับให้เราเมทข้องอตรงนี้เข้ากับอันนี้นะครับเหมือนเดิม ออกจากคำสั่งก่อนคลิกปิดป้ายนะครับจากนั้นคลิกลากข้องอตรงนี้มา เสร็จแล้วนะครับเหมือนเดิม Faceted Mate เลือกตรง เส้นนี้นะครับเส้นนี้ตรงกลาง คลิกซ้ายหนึ่งครั้งปุ๊บ เมทเข้ากับขอบ ตรงนี้นะครับตรงกลางอันนี้ ปุ๊บ เหมือนเดิมนะครับกับ เป็นแบบนี้ แล้วคลิกโอเค ทีเนี้ยนะครับ ตรงนี้กับอันเนี้ยมันจะต้องอยู่ระนาบเดียวกัน แล้วก็เราดันเลือกเป็น Faceted Mate ก็คลิก Edit นะครับแล้วเปลี่ยนเป็น Revolve เหมือนเดิมคลิกโอเค จากนั้นก็ใช้คำสั่ง Parallel Mate บอกว่า ด้านนี้นะครับด้านนี้ กับด้านเนี้ย ขนานกันพอดีนะครับแล้วมากดคำสั่งโซ โอเคนะครับเนี่ยมันจะขนานกันเป๊ะเลย ตามที่ออกแบบจากนั้นคลิกโอเค เสร็จแล้วนะครับก็ทำการ Copy อันนี้ Ctrl C Ctrl V แล้วก็ ย้ายโมเดลมาฝั่งนี้นะครับ ก็จะเลือกเป็น Revolve Mate เลยก็ได้นะครับไม่ต้องไปแก้ เมทตรงข้องอตรงนี้นะฮะ คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง เข้ามาที่ ขอบนี้ หมุนดูนิดนึง อ๋อมันดันพลิกมาฝั่งนี้นะครับเราก็ หมุน rotate มัน จากนั้นคลิกโอเค แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ parallel ระหว่างอันนี้กับอันนี้แล้วกัน คลิก resolve โอเคนะครับเรียบร้อย จากนั้นคลิกโอเค เราได้ คล้ายๆก้ามปูนะออกมาแบบนี้แหละ เสร็จแล้วนะครับอันสุดท้ายหลอดสีน้ำเงินเนี่ยเรา move ย้ายเขาขึ้นมาตรงนี้ จากนั้นก็ Faceted Mate ก็ได้นะครับ mate ตรงกลางหลอดนะครับปลายหลอดตรงนี้ เข้ากับตัวแท่นเหมือนเดิม คลิกซ้ายนะครับปึ๊บ คลิกโอเค จากนั้นฝั่งนี้นะครับก็ทำการ Copy Ctrl C Ctrl V ย้ายหลอดมาไว้ฝั่งนี้นะครับแล้วก็ Faceted Mate Center ตรงกลางนะครับ มาเมทเข้ากับ ขอบเส้นอันนี้ คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง อ๋อดันลงไปข้างล่างก็คลิกลูกศรกลับมานะครับ แล้วก็คลิกโอเค ใกล้แล้วนะครับ ตรงนี้มันขาดข้องออีกอันหนึ่งก็คืออันนี้นะครับให้เรา Copy อันนี้มาใช้ Ctrl C Ctrl V จากนั้นย้ายนะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง เป็น revolve นะครับเหมือนเดิม คลิกที่ขอบหลอดตรงนี้ ปึ๊บ1แล้วก็ตัวแท่นที่วางหลอดพอดีนะครับ ตรงนี้ คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง ซูมออกมา โอ้ จากนั้นคลิกโอเค เสร็จแล้วก็อย่าลืมนะครับ parallel mate บอกว่า จริงๆเนี่ยเอาด้านนี้ก็ได้นะครับด้านนี้ ปึ๊บ กับด้านเนี้ย ให้มันparallel กันนะครับ parallel กันอย่างนี้ ตามแนวแกน จากนั้นคลิกโอเค เรียบร้อยนะครับเป๊ะเลย ตามที่เราออกแบบไว้ ทีนี้เราไม่จำเป็นต้อง มานั่งก๊อปนะครับ พวกนี้ อีกหลายชุดกว่าจะนั่ง assembly เสร็จนะครับ มันมีคำสั่ง อันนี้เลยนะครับ assembly circular pattern คลิกซ้าย 1 ครั้ง ตรง instance นะครับ ให้เราคลิก ที่หลอดสีแดงนะครับ จริงๆ คลิกทั้งหมดเลยนะครับ เลือก ข้อต่อข้องอหลอดพวกนี้ทั้งหมดเลยนะครับ คลิกซ้ายเลือกทั้งหมดเลย เสร็จแล้วตรง axis of pattern เนี่ย ให้เราคลิกซ้าย 1 ครั้ง แล้วเรามาเลือกขอบ วงกลมที่ฝาด้านบน คลิกซ้าย 1 ครั้ง จากนั้นตรง instance count นะครับ เปลี่ยนเป็น 3 คลิกซ้ายพื้นที่ว่างๆ 1 ครั้ง เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อย ก็คือมันจะกระจายเท่ากันนะครับจำนวน 3 ชุด แล้วก็กระจายเท่าๆกันตรง equal spacing นี่ด้วยนะครับ จากนั้นคลิกโอเค เรียบร้อยนะครับ โมเดล โคมไฟ LED ของเรา ตามที่ออกแบบไว้พอประกอบเข้ากันเป็นชิ้นงานเนี่ย แล้วลองหมุนดูด้าน top นะครับ มันจะเป๊ะนะครับห่างกันประมาณสัก 1 มิลลิเมตรตามที่ออกแบบไว้เลยนะครับ แล้วก็ไม่มีชนกันด้วย ตรงแท่นวางตรงนี้นะครับ ก็คือเราใส่ แผ่นสะท้อนเนาะที่เป็นแผ่นอะคริลิกนะครับ เนี่ยใส่แผ่นสะท้อนได้เลยนะครับ ก็คือแผ่นสะท้อนวางลงไป เปลี่ยนมุมมองเป็น isometric นะครับ ก็จริงๆการประกอบชิ้นงานนะครับ มันมีคำสั่งอีกเยอะเลยที่จะใช้ แต่ว่าในโมเดลเนี้ยเราใช้เพียงเท่านี้ก็พอนะครับ แล้วก็ค่อนข้างยาก พยายามสังเกตนะครับ เวลาเราเลือก mate หรือว่าอะไรพวกนี้มันจะมีจุดขึ้นมาให้เลือกเนาะ ค่อยๆทำความเข้าใจนะครับ อาจจะใช้แรกๆอาจจะใช้เวลานิดนึง นะแต่ผมเชื่อว่า ทุกคนเนี่ยเรียนรู้ได้อยู่แล้วนะครับ โอเค ก็สำหรับใน EP นี้ก็มีเนื้อหาประมาณเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกัน ใน EP ต่อๆไปนะครับ ถ้ามีเรื่องเอามาเล่าเนาะ โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับ